Good morning, student. How are you today? I will teach you the online lessons in the topic article. Please pay attention. Are you ready? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะเราจะมาเรียนเรื่องของ articles นะคะ พร้อมยังคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Articles คือคำที่ใช้นำหน้าคำนามนะคะ A an เราเรียกว่า indefinite article the เรียกว่า definite article indefinite article a หรือ an นะคะ จะใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์ เมื่อกล่าวถึงคำนามนั้นทั่วๆไปไม่ชี้เฉพาะนะคะ definite article the ใช้นำหน้าคำนามเมื่อต้องการชี้เฉพาะเจาะจง เพื่อกำหนดให้แน่นอนว่าอันนี้อันนั้นนะคะ Indefinite article a หรือ an จะใช้ a หรือ an ครั้งแรกที่พูดถึงสิ่งนั้น ครั้งต่อไปใช้ the นะคะ Example There is a book on the table. มีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่บนโต๊ะ เรากล่าวถึงหนังสือทั่วๆไปไม่ชี้เฉพาะนะคะ ต่อไปดูประโยคนี้ The book that you want is on the table. หนังสือเล่มที่คุณต้องการวางอยู่บนโต๊ะ นักเรียนเห็นไหมคะ เราใช้ the นะคะ เพราะว่าเราชี้เฉพาะว่าหนังสือเล่มที่คุณต้องการวางอยู่บนโต๊ะนะคะ ใช้ an นำหน้านะคำนามขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะคะ A E I O U. Example an apple, an ant, an hour. นักเรียนเห็น an hour ไหม คือตัวนี้จะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว h เห็นไหมคะ แต่ออกเสียงเป็นสระนะคะ เราจึงต้องใช้ an ต่อไปใช้ a นะคะ กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ Example a car, a book, a university. นักเรียนดูคำว่า university ขึ้นต้นด้วยสระจริง แต่ว่าออกเสียงเป็นพยัญชนะนะคะ นักเรียนดู definite article the นะคะ เราข้อหนึ่งเราจะใช้ the นำหน้าคำนามเอกพจน์ที่ชี้เฉพาะ ซึ่งถูกกล่าวมาแล้วนะครับ กล่าวกันมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง Example a teacher taught the class. ครูสอนในห้องเรียน The teacher taught math. ครูคนนั้นสอนคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นครูในสองประโยคนี้เป็นคนเดียวกันนะคะ ต่อไป number two เมื่อผู้พูดและผู้ฟังทราบว่าพูดถึงอะไร หรือว่าจะไม่เคยกล่าวถึงคำนามนั้นมาก่อนก็ตามนะคะ Example Where is the library? เห็นไหมคะ ห้องสมุดอยู่ที่ไหน กรณีที่ใช้ the library เพราะว่าสองคนผู้พูดผู้ฟังคุยกันเนี่ยสองคนนี้รู้ว่าห้องสมุดตั้งอยู่ตรงไหนส่วนไหนนะคะ Number 3 การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดและคำแสดงลำดับที่ Example She has the biggest dog. หล่อนมีสุนัขตัวใหญ่ที่สุด นักเรียนดู the biggest นะคะ เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดหรือ superlative นะคะ ต้องใช้ article the นำหน้า Number 4 เมื่อกล่าวถึงสถานที่ทางภูมิศาสตร์ หรือมหาสมุทร แม่น้ำ ทะเล Example The longest river in Thailand is the เจ้าพระยา แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือแม่น้ำเจ้าพระยา นักเรียนดูนะคะ เราใช้ the นำหน้า longest เพราะเป็นขั้นสูงสุดหรือการเปรียบเทียบขั้น superlative เพื่อบอกถึงว่าแม่น้ำที่ยาวที่สุดคือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ดู number one นะลูก Jim has got a cat. เราเพิ่งกล่าวถึงว่าจิมมีแมวหนึ่งตัว กล่าวถึงครั้งแรกเห็นไหมคะ เราใช้ a นะคะ หรือ a นำหน้า cat ต่อไป number two ประโยคที่สอง The cat is fat. แมวตัวนี้เป็นไงคะ อ้วน เพราะนั้นแมวตัวที่ข้อ 1 กับข้อที่ 2 เป็นแมวตัวเดียวกัน แต่กล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งเราเลยต้องใช้ the นะคะ ต่อไป number three Jim's cat has got a hat. แมวของจิมมีหมวกหนึ่งใบนะคะ และ number four The hat is black. หมวกเป็นไงคะ หมวกสีอะไร หมวกสีดำ นักเรียนเห็นไหมคะ ทั้ง 4 ประโยคนี้เป็นตัวอย่างการใช้ article a นะคะ แล้วก็ an แล้วก็ the ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝาก article ไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ